คลิปนี้ถึงเพื่อนที่ดูถูกฉัน นางบอกว่าห้องมือสองจะต้องเก่าแถมน่ากลัวเธอจ๊ะมันหมดยุคนั้นไปแล้วจ้ะเดี๋ยวนี้เขารีโนเวทใหม่ให้สวยพร้อมอยู่หมดแล้วนางยังบอกอีกว่าแบบนี้แสดงว่าไปเอาโครงการเก่าๆแถมทำเลก็ไม่เห็นดีอีกนะสิ
เธอ จ้ะ และ แบบ เธอจ๊ะ
ที่นี่คือลุมพินีคอนโดชาวรามอินทราหลักสี่ที่อยู่ติดกับเซ็นทรัลรามอินทราใกล้
และ
MRT สีชมพูสถานีรามอินทราสามบอกเลยว่าแค่ทำเลก็กินขาดเพราะอย่างห้องนี้เป็นรูปแบบหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ
ส ขนาดยี่สิบห้า ตารางเมตร และผ่อนถูกมาก เริ่มต้นเพียงแค่ หกพัน บาทเท่านั้น อย่างห้องนอนเขาก็ให้ฟูกขนาด ห้า ฟุตไปเลย
แถมหน้าต่างเขาก็ติดผ้าม่านสองชั้นกัน ยู วี ให้กลางคืนแสงไม่แยงตาแน่นอน
ตอน
แล้วเขาก็ให้แอร์ฟรีมาด้วย แถมที่นี่ยังมีโซนห้องครัวมาอีกโซนครัว
เป็น
built-in ที่มีให้ทั้งตู้เก็บของลิ้นชักและก็ซิงค์ล้างจานโซนนี้จะเหมาะกับการทำอาหารเล็กๆน้อยๆ
โดย
หรือเป็นการอุ่นอาหาร เช่นการทำแซนด์วิชหรือสลัด และโซนนี้เขาให้ตู้เย็นมาฟรี ถัดมาก็จะเป็นโซนระเบียงเขาก็ให้เครื่องซักผ้าฝาบนมาอีกเขาก็ยืนยันว่าให้จริง
ซึ่ง และ
ไม่มีการเก็บกลับไปกันต่อที่โซนห้องน้ำ ห้องน้ำของเขาจะใช้สุขภัณฑ์สีขาวสะอาดตา เข้ามาก็จะเจอกับซิงค์ล้างหน้าและกระจก ถัดมาก็จะเป็นโถสุขภัณฑ์และโซน shower ให้เครื่องทำน้ำอุ่นไปฟรีอีกแล้วจ้า
ที่
ย้ำอีกครั้งว่าที่นี่ใกล้กับเซ็นทรัลรามอินทรา MRT สายสีชมพูใต้โครงการยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายฉะนั้นใครสนใจสามารถทักมาได้เลยนะ
และ แถม เพราะ